โรตีชีสยื
นี่
ดนี่นะ
ยืดครับนี
เจอแล้วฮะ
่
นะ
แกงกะหรี่
เอาใหม่ครับต้องกวนละ
โรตีอ๋อ
ไม่ให้ฟาดลูกน้อง
มาช้าก็ถึงบ้านน้อง
นาน สวัสดีทุกคนนะครับพี่หนึ่งพีทจะมูหรือจะหม่ำนะแต่วันนี้นะครับผมเราไม่ได้มามูนะเรามาหม่ำอย่างเดียว
จะมูหรือจะหม่ำ แต่เราจะมาหม่ำแล้วก็มามีดกับน้องม่อน
มามีด้วย
น้องม่อนนะ
น้องม่อน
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 นะครับพี่ม่อนการิมแห่งบ้านรังสิมันของเราถ้า
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังต่างๆยังจำกันได้พี่ม่อนก็เล่นละครวิทยุกับเราหลายต่อหลายเรื่องนะครับมาบทบาทใหม่ของพี่ม่อนก็คือเจ้าของร้านอาใบมาโคขุนนั่นเองนี่
ใช่ โอ้โหวันนี้
EP ที่แล้วนะเรามากินของคาวกันนะครับผมมีเม
เป็นของคาว อันนี้เป็นจะเป็นของหวาน
นูฮอตฮิตโรตีต่างๆนะครับผมโดยีเฉพาะโรตีชีสของที่ร้านนะครับยื
โรต นี่
ดนี่นะครับผม
ยืดครับ แล้วก็พี่พีก็จะกิน
ผม
ทานกับชาปากีนะครับนี
เจอแล้วฮะ
่
นะครับพี่ทานร้อนนะครับ
ของแก้วผมเนี่ยแหละครับ โอเคครับนี่นะครับ ต้องแบบนี้เลยครับ
ลีลาเด็ด
ต้องชาชักไหม
ว่าแต่พี่มองครับชาปากีเนี่ยมันต่างจากชาไทยหรือว่าชาไต้หวันอะไรที่มันเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ยังไงเอ่ยครับ
นี่ครับ
ลูกค้าก็จะบอกว่ารสชาติมันจะเข้มกว่า กลิ่นก็จะเข้มกว่า แต่ถ้าอยากจะให้รู้แบบแน่ๆเลยคือต้องมาลองที่นี่นะครับที่
รสจริง
คือมีทั้งร้อนแล้วก็มีทั้งเย็นเนาะ
ร้านอะไรมาคุณ ใช่จริงๆแล้วเขาจะทานร้อนกันนะครับแต่ว่าที่เมืองไทยส่วนใหญ่ค่อนข้างหนาวลูกค้าก็จะ
ก็เลยทานเย็น
อยากจะทานเย็นๆ
นะครับ
เย็นเย็นมาก
original ก็คือทานร้อนนะครับเข้มข้นแล้วก็แตกต่างจริงๆต้องมาพิสูจน์ต้องมาลองนะครับผมสำหรับ
ทานร้อน
ซื้อกลับบ้านไปก็ได้นะครับนี่
ชาปากี นี่แล้วนอกจากโรตีชีสชาปากีแล้วก็ยังมีเมนูโรตีอื่นๆด้วย
โรตีนมโรตีโกโก้ที่ขายดีตัวหนึ่งก็โรตีทูน่ากะเพราชีสกับโรตีเนื้อสับกะเพราชีสก็จะเครื่องจะแน่นนิดนึง
นะแล้วก็ที่เป็น
ครับผม
signature ของร้านนี้นะครับโรตีกินกับแกงมัสมั่นเนื้อน่องลายนะครับผม
นี่เลยครับ
เดี๋ยวก่อนแกงกะหรี่ กะหรี่น่องลาย
เอาใหม่ พี่พีทพูดว่าอะไรก่อน
แกงกะหรี่ มัสมั่น
แกงกะหรี่ เนื้อตากล้องกวนละแกงกะหรี่เนื้อน่องลาย
แกงกะหรี่เนื้อน่องลาย
บีมา
บีมาก็คือชื่อของ
แม่ของพี่
คุณแม่ของพี่ม่อนนั่นเอง
ครับ ก็คือเป็นสูตรของแม่นั่นแหละเหมือนเราจะเลือกส่วนน่องลายมาทำนะครับเพราะว่าลองมาหลายๆส่วนแล้วรู้สึกว่าส่วนนี้น่าจะเข้ามากที่สุดนะครับ
ลองมาใกล้
ก็อร่อยจริงๆนะครับผม
ๆยอดแล้วทานต้องทานกับโรตีด้วยเนาะ
เดี๋ยว
ทานกับโรตีแต่ถ้าลูกค้าบางคนเหมือนอยากจะทานกับข้าวก็มีเป็นราดข้าวให้
อ่ะนี่ ก็ยังมีขนมอย่างอื่นอีก
ผมก็จะมีขนมหวานอื่นๆ
เค้กชาปากีนะครับจะใช้ตัวชาเดียวกับ
นะ
ตัวชาที่เราทานกันเค้กโกโก้เค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอม
เนยสดนะครับ
คิดว่าอะไรที่ทำให้โรตีของเราเนี่ยขายดีแล้วก็เป็นกระแส
เป็นสูตรของที่บ้านอยู่แล้วที่บ้านทำทานกันทุกเช้า
ครับ
ครับ
แล้วจนกระทั่งเราเอามาทำที่ร้าน ปุ๊บก็คือเราทำแบบไหนเราก็ทำให้ลูกค้าแบบนั้นลูกน้องก็จะฟาดอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ5 วัน
ใช้คำว่าฟาดเลยเหรอครับ
ต้องฟาดโรตี
อ๋อฟาดโรตีอ๋อ
ไม่ให้ฟาดลูกน้องใช่ไหม
ไม่ได้ฟาด
อ๋อนะครับ
แต่ถ้าฟาดช้าก็จะมีฟาดลูกน้อง
ก็คือ ลาน โหด
อันนี้ลูกค้าบอกนะว่าเหมือนมันจะนุ่มกว่าโรตีทั่วไป ซึ่งไม่อยากเคลมให้มาลองทานเองแล้วมาลองชิมเองแล้วกัน
ใช่ นะเรียกว่าเคลมให้ก็ได้ว่านะครับผมโรตีที่นี่แตกต่างจริงก็คือ
ใช่
ไม่ได้บางจนเกินไปนะครับผมมีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนั่นแล้วก็ยิ่งสอดไส้นะ
นุ่มใน แล้วก็นี่นะตัวชีสเนี่ยนะครับเรียกว่าเนี่ย
ชีสไม่ยืดแล้วไม่ต้องดึงละ
ไม่ต้องดึงโชว์แล้วฮะยิ่งสอดไส้ก็ทำให้มีเนื้อสัมผัสอะไรที่แบบอร่อยยิ่งขึ้นฝากดู
ใช่
EP 1ด้วยนะครับ
ครับ
นะของข้าวเรานะครับนึก
ของคาวก็เมนูเด็ด
ใช่ข้าวหน้าเนื้อต่างๆเมนูต่างๆนะครับผมเกาเหลาหม้อไฟที่นี่อร่อยเด็ดสุดๆร้านอยู่ไหนอะไรยังไงครับ
สุดยอดครับ
ร้านอาไบมาโคขุนนะครับจะอยู่กลางซอยศรีนครินทร์40นะครับเลยโรงแรมคิงพาร์คมาประมาณ300 เมตรนะครับและร้านจะอยู่ขวามือ
นี่นะครับ
ร้านจะเปิด 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มของทุกๆวันนะครับไม่มีวันหยุด
แม่
สั่งทางไรเดอร์ก็ได้นะครับนะ
ก็จะมี LINE MAN Grab แล้วก็โรบินฮูดนะครับ
พี่ม่อนใจดีใจดีมากนะครับกินฟรีก็ได้ ดูซูมหน้าด้วยฮะ
ดูหน้าหน่อยนะดูหน้า
ฮะ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์เอา
ม่อนบอกว่าได้ครับ
สั่งเยอะอยู่นะ ครับก็ EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับผมคราวหน้าเราจะไปมูหรือจะไปหม่ำที่ไหนฝากติดตามพวกเรา
ต้องติดตามกันนะครับ
นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ